เทศบาลตำบลหนองหอย ตั้งอยู่เลขที่ 31/2 หมู่ 3 ตำบลหนองหอย อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล โดยจัดตั้งเป็นเทศบาลตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 เป็นต้นไป มีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 3.67 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 2,290 ไร่ มีจำนวนประชากรทั้งหมด 7,853 คน เป็นชาย 3,531 คน เป็นหญิง 4,322 คน โดยมีจำนวนผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป อยู่ที่จำนวน 2,290 คน และมีประชากรแฝงกว่า 20,000 คน เทศบาลตำบลหนองหอย มีอาณาเขตในการบริหารจัดการดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ทิศใต้ติดต่อกับเขตตำบลหนองผึ้ง และเขตตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี ทิศตะวันตก ติดต่อกับเขตตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ และทิศตะวันออก ติดต่อกับเขตตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ เขตการปกครองแบ่งตามลักษณะการปกครองท้องที่ออกเป็น 7 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านหนองหอย หมู่ที่ 2 บ้านโรงวัว หมู่ที่ 3 บ้านเสาหิน หมู่ที่ 4 บ้านสันป่าเลียง หมู่ที่ 5 บ้านเมืองศาสตร์ หมู่ที่ 6 บ้านสิริวัฒนานิเวศ และหมู่ที่ 7 บ้านชัยพฤกษ์
ดูแลพี่น้องประชาชนด้วยหัวใจ คือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ตามครรลองระบอบประชาธิปไตย เทศบาลยินดีรับใช้ประชาชน เทศบาลพร้อมบริการประชาชน
ดูแลตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตาย เพื่อสุขภาพพลานามัยของทุกคน ควบคุมป้องกันโรคติดต่อในชุมชน รักษาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม
ส่งเสริมการศึกษาการกีฬา พัฒนาประชาชนให้ก้าวไกล วัฒนธรรมประเพณีไทย รักษาไว้ให้อยู่ยั่งยืน
ดูแลพี่น้องประชาชนด้วยหัวใจ คือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ตามครรลองระบอบประชาธิปไตย เทศบาลยินดีรับใช้ประชาชน เทศบาลพร้อมบริการประชาชน
ก่อนเวลาต้องการแจ้งซ่อมไฟกิ่ง จะต้องเดินทางเข้าไปที่เทศบาล เพื่อกรอกข้อมูลและวาดแผนที่ให้เจ้าหน้าที่ทำให้เสียเวลาในการเดินทางเข้าไปที่เทศบาลมากค่ะ
ทางทีมงานไฟฟ้านะครับก็มีการออกปฏิบัติหน้าที่ปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งปัญหาหลักเลยนะครับก็คือการเข้าถึงสถานที่ที่ผู้แจ้งนะครับ แจ้งผ่าน ทางระบบหนองหอยสุขใจ หรือว่าการเขียนคำร้องนะครับ จะเขียนมาเป็นบ้านเลขที่ครับทำให้เจ้าหน้าที่นะครับ ต้องค้นหาบ้านเลขที่นั้นๆนะครับ ทำให้เกิดความล่าช้าประกอบกับ บางวันเนี่ยมีคำร้องที่เยอะครับทำให้การแจ้งซ่อมนะครับ เกิดความล่าช้านะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการพัฒนาระบบการแจ้งซ่อมไฟฟ้าสาธารณะ ซึ่งได้ร่วมกับทีมงานที่พัฒนาระบบหนองหอยสุขใจทำให้ประชาชนสามารถแจ้งซ่อมได้สะดวกง่ายขึ้น และเจ้าหน้าที่สามารถเข้าถึงตำแหน่ง ไฟฟ้าสาธารณะที่ชำรุด โดยการทำ QR code ติดเสาไฟฟ้าต้นนั้นๆครับ
แต่หลังจากที่เทศบาลได้จัดทำ QR code ติดเสาไฟฟ้าทำให้การแจ้งซ่อมไฟกิ่งง่ายยิ่งขึ้น สะดวกรวดเร็วและเป็นที่พอใจมากค่ะ